สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เอ๊ะ ยัดเขานี่ หนาวบ่นาริตะ จ้าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหิมะค่ะ ฝั่งนี้เป็นน้ำแข็ง บ่เป็นทางนี้หนาวกว่าบ่ ฝั่งนี้จะเป็นหิมะค่ะ มันก็เป็นน้ำแข็งเกล็ดตัวนี้ เป็นตะมื่นล่มแท้ เป็นตะมื่นบ่ ไปพี่โตไปเล่นไป ถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปบ่ หนึ่ง อันหนึ่งสองสาม เขียนได้รูปบ่ มาถ่ายรูป เปิดแทนถ่ายรูปบ่ แทนถ่ายรูปบ่ เอาขึ้นไปสไลเดอร์ที่ล่ะ เออ อายิ้มดีๆสักอันหนึ่งสองสามเอาหมวกขึ้นที่ล่ะ เอาหมวกขึ้น โอเคกินเข้าไปปะ กินได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อ่ะ หนึ่งสองสาม สองสาม หนาวหนาวลูก โอ้ ยัง
แตก
<laughs> ใส่ใส่ปันได้ปะ
โอ้ยแม่เย็น อันนี้แบบมัน
มัน โอ้สองคนคือมัน
โอ้ยพอแล้วลุงกลัวลุงกลัวพอแล้ว
เออ เออ ถุงมือรถถุงมือรถเจ๋อใส่เลย นี่บอกเครื่องดื่มเพิ่น โต้ สิลองกินมาไปสั่งเครื่องดื่มบ่ ไปสั่งเครื่องดื่มบ่
โอ้กินแล้วอะไรนะครับ
เอามาถ่ายรูปซื่อๆเดี๋ยวไป
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ